เปิดท็อป 5 ไอดอลชายที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในไอจี เดบิวต์ในฐานะศิลปินเกาหลีมาได้ 8 ปีแล้ว แต่สมาชิกทั้ง 7 คนของ BTS เพิ่งมีบัญชีอินสตาแกรมส่วนตัวของพวกเขาในปีนี้ 2021 เป็นบอยกรุ๊ป K-POP ที่ทรงอิทธิพลที่สุด และมีแฟนดอมที่ใหญ่ที่สุด และหลังจากที่เปิดตัวอินสตาแกรมส่วนตัวมาได้ไม่กี่วัน ยอดการติดตามของแต่ละคนก็เพิ่มยอดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดย 3 คนในจำนวนนั้นกลายเป็นไอดอลชาย K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในอินสตาแกรม ผู้ติดตามที่ BTS ได้รับในเวลาเพียงไม่กี่วันได้แซงหน้าไอดอลชื่อดังอีกมากมาย คิมแทฮยองหรือ V BTS มีผู้ติดตามถึง 1 ล้านคน และ 10 ล้านคนได้เร็วที่สุดในโลก ยืนยันโดย Guinness World Record ซึ่งเป็นภาพถ่ายที่มีคนกดไลค์มากที่สุดในเอเชีย ยอดการติดตามล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 28.2 ล้าน จองกุ๊ก BTS กับยอดการติดตามใน Instagram 26.6 ล้านคน ซึ่งจองกุ๊กได้สร้างกระแสบนโลกโซเชียลมีเดียด้วยการตั้งชื่อ IG แยกคำว่า JK ที่เป็นอักษรย่อของชื่อเขา ออกจากตัวอักษรอย่างสมเหตุสมผล แจ็คสัน GOT7 กับยอดการติดตาม Instagram 26.5 ล้านคน ซึ่งทำให้เขาอยู่ในอันดับที่ 3 จีมิน BTS กับยอดผู้ติดตาม 25.7 ล้านคน แม้ว่าเขาจะโพสต์เพียง 6 ภาพบน Instagram แต่จำนวนผู้ติดตามของไอดอลชายคนนั้นก็เยอะมาก ซาอึนอู แอสโตร กับยอดผู้ติดตาม 25.6 ล้านคน เขาประสบความสำเร็จอย่างมากกับบทบาทนำชายใน True Beauty มีผู้ติดตามบน Instagram มากกว่า 11 ล้านคนในเวลาเพียงไม่กี่เดือน เนื่องจากละครเรื่องนี้ได้รับการสนับสนุนมากๆจากแฟนๆ